ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทักษิณเหมือนติดปีกนะครับสู้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกหลายปีแต่น่าจะรอดยากขอให้ใจเย็นๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับคุณทักษิณเองนะครับก็เรื่องของคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างน้อยก็ต้องต่อสู้คดีอีกหลายปีนะครับเพราะศาลชั้นต้นนะครับศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเอาแค่ว่าศาลละหนึ่งปีเนี่ยก็สามปีแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าคดีนี้คงจะต้องต่อสู้กันไปเพราะคุณทักษิณเองก็ได้รับการประกันตัวแล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่านะครับถ้าคุณทักษิณนะครับตัวเกี่ยวข้องการเมืองหรือมีอะไรเข้ามาเนี่ยอาจจะโดนถอนประกันหรือเปล่าอันนี้ก็คงว่ากันไปแต่เชื่อเถอะครับว่าคดีนี้ยังสู้กันอีกหลายปีและเราคงต้องรอดูนะครับว่าถ้าศาลชั้นต้นมีนะครับคำพิพากษาไปในแนวทางไหนเราอาจจะเดาทางถูกนะครับเพราะสมมติว่าศาลชั้นต้นนะครับยกฟ้องอันนี้รับประกันได้นะครับว่าคุณทักษิณก็คงจะชิวๆแต่ถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับพิพากษาให้จำคุกแบบไม่รอลงอาญาเพราะส่วนใหญ่ก็คือว่า ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนใหญ่ถ้าจะลงโทษถ้าพิพากษาว่ากระทำความผิดเนี่ยจะลงโทษแบบไม่รอลงอาญาแต่ก็ประกันตัวในชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาได้และถ้าชั้นอุทธรณ์เนี่ยยังยืนเหมือนศาลชั้นต้นชั้นฎีกาคุณทักษิณก็อาจจะดีก็ได้อันนี้เป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะครับว่าอาจจะเป็นแบบนี้แต่ก็ต้องรอดูนะครับแต่อย่างน้อยคุณทักษิณยังมีเวลาสู้อีกหลายปีครับทักษิณเหมือนติดปีกสู้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกหลายปีแต่น่าจะรอดยากขอให้ใจเย็นๆสิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดรองศาสตราจารย์หิริรักษ์นะครับสูตบุตรนะครับอดีตรองอธิบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าทุกคนที่สนใจการเมืองต่างรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ว่ากันว่าอาจเป็นวันที่เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญที่สุดแต่เมื่อถึงวันดังกล่าวขึ้นมาจริงๆกับยังไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแต่อย่างใดอย่างไรก็ดีนะครับทุกสิ่งทุกประการที่เกิดขึ้นในวันที่สิบแปดมิถุนายนก็ไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดหมายขบวนการเลือกสวสามารถดำเนินการต่อไปได้คดียุบพรรคก้าวไกลและคดีที่สี่สิบสวร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีที่เสนอแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเป็นการกระทำที่ขาดจริยธรรมก็เป็นอย่างที่ทราบกันก่อนว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะมีคำวินิจฉัย คดีที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คงไม่พ้นคดีของคุณทักษิณชินวัตรในความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีซึ่งก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายเช่นกันที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวด้วยเหตุผลว่าหนึ่งเนี่ยจำเลยให้การปฏิเสธสองจำเลยมีอายุมากสามจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนหมายถึงในชั้นอัยการเนื่องจากเป็นคดีที่เกิดนะครับขึ้นนอกราชอาณาจักรจึงไม่อยู่ในเขต ขอบของอำนาจของตำรวจสี่จำเลยมีที่พักเป็นหลักแหล่งและอยู่กับครอบครัวห้าโจทก์นะครับ ไม่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว หก มีเหตุให้ควรเชื่อว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยจะไม่หลบหนีและไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเหตุผลที่สังคมอาจจะมีการตั้งคำถามมากที่สุดก็คือข้อห้านั่นก็คือทำไมอัยการถึงไม่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวทำไมถึงขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวเป็นดุลยพินิจของศาลเท่านั้นและข้อที่หกคือมีเหตุผลควรเชื่อได้ว่าจำเลยจะไม่หลบหนีทั้งที่จำเลยเคยหลบหนีมาแล้วโดยหลอกศาลว่าจะเดินทางไปชมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศปักกิ่งในปี สองห้าห้าหนึ่ง เมื่อศาลอนุญาตให้ไปได้ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยเป็นเวลาเกือบ สิบเจ็ด ปีและก็คงเป็นความจริงในข้อนี้ศาลจึงมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและขอยึดหนังสือเดินทางไว้ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามีกี่เล่มหรือเป็นหนังสือเดินทางของประเทศใด เรื่องข่าวเรื่องถุงขนมภาคสองที่มากขึ้นถึง สองพัน ล้าน ความจริงก็ไม่ถึงกับเป็นข่าวโคมลอยเพราะมีแหล่งข่าวที่ไม่อาจเปิดเผยได้ จึงถือว่าพอมีร่องมีรอยอยู่บ้างแต่ก็มีใครพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงเพียงแต่มีข้อสงสัยว่ารัฐบาลเรียบริ่งเรียบ รีบเร่งผลักดันให้ออกพรบเพื่อจะอนุญาตให้มีนะครับ Entertainment Complex หรือบ่อนคาสิโนให้ได้โดยเร็วที่สุดอาจมีข้อตกลงกับใครไว้อย่างไรหรือไม่ดังนั้นการที่คุณทักษิณได้รับการประกันตัวชั่วคราวกับการผลักดันให้มีบ่อนคาสิโนจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เกี่ยวข้องกัน จากนี้ไปคุณทักษิณจะยิ่งคึกคักและจะออกงานมากยิ่งขึ้นยิ่งหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่พ้นโทษก็จะเหมือนกับติดปีกเนื่องจากการต่อสู้ตามความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะสู้จบครบสามศาลแต่ขอบอกว่าคุณทักษิณแม้จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้กระทำความผิดทั้งยังน่าจะรอดยากเพราะหลักฐานที่สำนักงานอัยการสูงสุดร่วมรวนคงจะแน่นหนาที่อัยการสูงสุดสองท่านมีความเห็นตรงกันว่าให้สั่งฟ้องไม่ใช่เป็นเพราะอัยการสูงสุดท่านแรกถูกข่มขู่จึงมีความเห็นให้สั่งฟ้องเพราะมาถึงอัยการสูงสุดท่านปัจจุบันก็จำเป็นจะต้องมีความเห็นให้สั่งฟ้องตามกันไปด้วยอย่างที่คุณทักษิณให้ข่าวอย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านใจเย็นๆช้าๆได้พระเล่มงามครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เอาไว้ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับคุณทักษิณนะครับน่าจะไม่รอดแต่ก็ยังต่อสู้กันอีกหลายศาลอยู่นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ